สวัสดีครับท่านผู้ชมทำไมเอ็นสลิงตัดหญ้านะฮะเขาขาย 15 เมตรทำไมไม่แบ่งมาอย่างละ 3 เมตรนะฮะ
อุปกรณ์นะฮะก็มี ฟุตเหล็กหรือเป็นตลับเมตรก็ได้นะฮะกรรไกรนะฮะปากกาเมจิกนะฮะเริ่มกันเลย
แบ่ง 1 เมตรไว้
แล้วก็มัดไว้ที่ต้นเสา
นี่ เห็นไหมคราวนี้ก็ดึงลากยาวไป มานี้ป้าบ1 เมตรอยู่ตรงนี้นะฮะ
2 เมตร
สัญลักษณ์ให้หนาเลยจบด้วย 3 นับใหม่1 เมตร คือเขาแถมนะฮะนะ105 เซนนะฮะเราก็เฉลี่ยเป็น21เพราะว่าร้านค้าเขาแถมให้อยู่แล้วสัญลักษณ์ใหญ่ๆนี่นะฮะบวกไป21ตัดเลยนะฮะ นี่นะจุดหนา42นะเพราะว่าตรงนู้นหายไปแล้วตรงนี้จะต้องบวกเพิ่ม ตรงนี้ก็จะเป็น63นะ63แล้วก็84แล้วก็105กระปุกเอ็นตัดหญ้าเนี่ยได้3 เมตรนะ แต่ที่เขาแถมมาเมตรหนึ่งอ่ะเราก็เฉลี่ยออกไป